สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ ท่านไม่พลาดรถแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถเข้ามาใหม่ สาม คันนะครับสามอ่าสี่คันนะครับ มี Toyota Commuter นะครับวีโก้สี่ประตูนะครับวีโก้ตัว E ปี สองพันเจ็ด นะครับ แล้วก็ Toyota Tiger D โฟร์ ดี Common Rail ปี ศูนย์สาม นะครับ เป็นตัว G Airbag เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคือตัวนี้เลยนะครับ แต่ สาม คันนั้นนะครับ เหลือรถตู้กับคันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ หมดแล้วนะครับ เหลือคันนี้คันสุดท้าย เอ้ย เหลือ สอง คันนะครับวีโก้ไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าได้ชมแล้วนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ มัดอ่าจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วนะครับ รออนุมัติอย่างเดียวเลย แล้วผมก็จะทำรถให้โดยไม่ให้ลูกค้าผิดหวังนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ เราก็จะรีวิวหลังจากที่เก็บงานเก็บรายละเอียดเสร็จแล้ว ผมจะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับ แล้วก็จะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังนะครับ อย่างที่ว่าลูกค้าไว้ใจทางร้านเราว่าร้านเราต้องทำรถให้สวยแน่นอนนะครับ ผมก็ต้องทำรถให้ลูกค้าได้ดีทุกคันนะครับทำให้ดีที่สุดก่อนถึงมือลูกค้าทุกคันนะครับ เราก็ตรวจเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบลูกค้าทุกคันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ไปส่ง Toyota Commuter ก็ขอบคุณนะครับ ราคาเงินสด สี่แสนห้าหมื่น ลูกค้าไม่ต่อรองกันเลยนะครับ จบเงินสดนะครับ ลูกค้ามั่นใจแค่ไหนมัดจำ หนึ่งหมื่น บาทโอนมาเลย โดยที่ไม่ได้ดูรถนะครับ ผมก็รีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะถึงบ้านเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับอ๋อเหลืออีกคันหนึ่งนะครับ คันสีขาวนะครับวีโก้สี่ประตูก็ขอบคุณนะครับ คุณพี่นะครับที่อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับลพบุรีก็โอนมัดจำมานะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์แล้วเรียบร้อยนะครับ รอแค่อนุมัตินะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์รีวิวคันสุดท้ายของปีนี้นะครับ หมดแล้วนะครับ หมดเต็นท์แล้วตอนนี้นะครับ หมดเต็นท์เลย เริ่มต้นกันใหม่ปีหน้านะครับ ใครจะเข้ามาดูรถเหลือคันนี้คันสุดท้าย Toyota Tiger D โฟร์ ดี Common Rail นะครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปแน่นอนนะครับ แจ้งราคาทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ แต่คันนี้ลูกค้านะครับ ดีสำหรับลูกค้าที่ติด บี แอล นะครับ ติด บี แอล คือติดคืนมอไซค์ติดบัตรเครดิต ดาว สองหมื่นห้าพัน มาเอารถได้เลยนะครับ ดาว สองหมื่นห้าพัน จบแน่นอนนะครับ ดาวเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้จบแน่นอนสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับอยากได้รถนะครับติดเครดิตหมายถึงอะไรติดบัตรอีออนนะครับติดบัตรเฟิร์สช้อยติดบัตรอะไรต่างๆนะครับติดมอไซค์นะครับติดมอไซค์คือคืนรถมอไซค์ออกคันนี้ได้แน่นอนนะครับดาวเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคา Toyota อ่า Tiger D โฟร์ ดี คอมมอนเรลคันนี้ขอให้ลูกค้าดูรถให้จบแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะซื้อดีไม่ดีนะครับ ผมจะรีวิวให้ละเอียดเลยสำหรับวันนี้ Toyota Tiger D โฟร์ ดี คอมมอนเรลคันนี้นะครับปี ศูนย์สาม เป็นตัว G หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับสีสวยเลยนะครับต้องมีเก็บงานชิ้นเดียวคือด้านท้ายนะครับผมจะเก็บให้แน่นอนนะครับนอกนั้นไม่ต้องไม่มีอะไรเก็บแล้วนะครับรายละเอียดต่างๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ มาเลยนะครับคราวนี้มาดูกันด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับด้านหน้าฝั่งแรกนะครับด้านหน้าฝั่งแรกนะครับฝั่งด้านขวานะครับกันชนหน้ามีร่องรอยไหมนะครับผมจะรีวิวให้ดูเลยกันชนหน้านะครับมีร่องรอยนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวรอให้ผมรีวิวดูรถให้เสร็จก่อนแล้วก็ลูกค้าค่อยตัดสินใจนะครับตัวนี้นะครับด้านหน้าเดิมบางไหมนะครับมาฟังเสียงกัน บางๆนะครับความเงางามไม่ต้องพูดถึงนะครับแผ่นฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยนะครับ แผ่นฝากระโปรงนี้ไม่มีร่องรอยที่ขูดขีดเลยนะครับ ตัวขูดขีดก็มีอยู่ที่กันชนหน้าเท่านั้นนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับตามอายุการใช้งานรถคันนี้สิบกว่าปีแล้วแน่นอนนะครับแต่ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้นะครับลูกค้ามีเงินอยู่ สามหมื่นห้าพัน ติดบัตรอีออนติดมอไซค์ออกไปออกที่ไหนไม่ได้มาที่นี่เลยครับหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า ช่อง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ช่อง YouTube ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์สองช่องนะครับเข้ามาดูได้นะครับแล้วมาโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ครับไปต่อกันเลยนะครับโลโก้สติกเกอร์ยังเดิมๆนะครับ Hilux Tiger D โฟร์ ดี คอมมอนเรลนะครับตัวนี้นะครับ Hilux D Toyota D โฟร์ ดี คอมมอนเรลกระจกโครเมียมนะครับคานหน้าเสานะครับกระจกเดิมนะครับดู ดูยังไงนะครับไทเกอร์ดูต้องดูที่คิ้วสีขาวๆเนี่ยถ้าตัวนี้ยังอยู่แสดงว่ารถคันนั้นได้เดิมได้ดีแน่นอนนะครับดูนะครับโครงหลังคาไม่มีสนิมไม่มีผุไม่มีบุบนะครับ นะฮะคันนี้สวยเลยนะครับถือว่ารถจัดอยู่ในประเภทที่ว่าสวยเลยนะครับเคยเก็บสีมาก็จริงแต่อยู่ในที่ประเภทว่า ไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเลยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้เดิมๆนะครับตะเข็บเดิมๆเนี่ยสวยเลยนะครับคันนี้ ไปต่อกันเลยนะครับ ด้านประตูด้านข้างนะครับ ประตูด้านข้างสวยๆนะครับ ไม่มีตำหนิให้เห็นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะครับ ตัวนี้มานะครับ ด้านข้างนะครับ ปั๊บมาทุกอย่างนะครับ ผมจะให้ดูแบบละเอียดยิบเลยนะครับปั๊บ นี่นะครับ ด้านข้างก็ไม่มีนะครับ ฝั่งกระบะท้ายนะครับ บางๆ ตัวนี้บางๆไปเลยนะครับ เคยเก็บสีมาก็จริงนะครับ เนี่ยถ้าหนาไม่หนาบางไม่บางดูยังไง ถ้าตัวนี้ถ้ามันหนาจริงสีแตกออกมาแล้วนะครับมันโปะโปะแล้วครับ แต่ตัวนี้มันมีร่องรอยบุบนิดนึง แต่เราก็จะเคลมให้ทำให้นะครับ ได้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ด้านท้ายนะครับแคลิบอยสมบูรณ์แบบนะครับแคลิบอยติดมาข้างหลังเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่มีน้ำซึมเข้าแน่นอนนะครับ ตัวนี้แคลิบอยแถมขายพร้อมไปชุดกับแคลิบอยเลยนะครับคันนี้ นะครับ ดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายตัวนี้เป็นสีอ่ะกันสนิมที่เขาทามานะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำนะครับ ตัวนี้แผ่น นะครับ ดูเดิมไม่เดิมนะครับ ดูยังไง ดูเนี่ยของแท้ของเดิมโรงงาน ดูของแท้ของเดิมโรงงานนะครับ ดูสติกเกอร์เดิมโรงงาน ตัวนี้ของเดิมโรงงานนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย แคลิบอยเปิดยังไงเปิดอย่างนี้ครับปั๊บเปิดได้นะครับ ตัวช้ำอย่างดีนะครับ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับแคลิบอยตัวนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ท้ายเดิมไหมดูนะครับ ท้ายเดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับ ท้ายเดิมแท้ไม่มีพื้นไม่มีผุแน่นอนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับปั๊บ เห็นไหมครับ ยังเดิมเดิม สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ อ่านะครับ เห็นไหมครับ อ่า ปั๊บนะครับ เนี่ย ด้านท้ายฝั่งนี้นะครับ มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับคือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่นิดนึงนะครับ นอกนั้นก็บางๆเดิมๆครับ ไม่หนาอะไรเลยมากมายนะครับ ตัวนี้บางๆเดิมๆสวยๆพร้อมใช้งานได้เลย ตัวนี้มานะครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็ไม่มีตำหนินะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีมีมีคราบนะครับ มีคราบกาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเคยติดแผ่นอะไรกันมาเสียนี่แหละครับ ตกแต่งนะครับ โกจกโคเนียมนะครับ โคเนียมเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ โคเนียมเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ เดิมๆบางๆนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับ ภายในเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ภายในเป็นเบาะหุ้มหนังนะครับ คอนโซลลายไม้นะครับ คอนโซลลายไม้เลยภายในนะครับ เครื่องดีบอกเลยว่าคันนี้เครื่องดีเหมือนกันนะครับ เครื่องดีคอนโซลลายไม้นะครับ ต่อ power เครื่องเสียงมีนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย ลูกค้าต้องไปไล่ระบบหน่อยนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือจะให้ร้านเราไล่ให้ก็ต้องอยู่ที่คุยกันกับทางร้านกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับดอกดอกลำโพงทั้งสองฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ครบหมดนะครับ พาวง power มีนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเลยนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับนี่ นะครับมีร่องรอยนะครับก็เป็นธรรมดาครับของอายุการใช้งานเบาะหนังนะครับไม่มีขาดนะนะครับตัวนี้ ไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับฝั่งนู้นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งด้านขวานะครับด้านหน้าฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับย้ำนะครับลูกค้าที่เคยติดบัตรเครดิตนะครับอย่างเช่นบัตร อีออน นะครับติดคืนมอไซค์มาหาผมผมได้เลยนะครับที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หกลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนได้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเจ้า Toyota Tiger D โฟร์ ดี Common Rail นะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย อย่างสวยนะครับราคาเงินสดโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันหมดก่อนเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ทราบนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับด้านข้างก็มีนะครับเดี๋ยวเรายังก็ต้องเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้อยู่นะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มมาเป็น Airbag นะครับ Airbag นะครับตัวนี้ Airbag เอ บี เอส นะครับเห็นไหมครับ Airbag ถุงลมนิรภัยนะครับเป็นตัว G นะครับคันนี้ ช่วงล่างข้างลงข้างล่างแต่งมาให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ ทุกอย่างหัวเกียร์ลายไม้คอนโซลลายไม้นะครับอย่างสวยเลยนะครับคันนี้หลังคงหลังคาสะอาดดีนะครับอ่า เบาะเบอะแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับโอเคเลยนะครับทุกอย่างนะครับอืม ไปไปชมอ่าห้องเครื่องกันครับคราวนี้นะครับ ผมก็จะให้ชมห้องเครื่องกันก่อนนะครับก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าได้ฟังกันแล้วก็ไปชมช่วงล่างนะครับ ก็อยู่ในนี้นะครับสภาพห้องเครื่องนะครับคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับน็อตคานหน้าเดิมๆนะครับน็อตตัวนี้ยังไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับเห็นไหมครับคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับแต่ว่าร่องรอยการคือตัวนี้นะครับมีการอ่า ไล่คานหน้ามานิดนึงนะครับแต่คานหน้าตัวนี้เป็นคานหน้าเดิมนะครับหมายเลขคานจะอยู่ตรงนี้นะครับมันก็คือไล่นะครับ ไล่คานมานิดนึงนะครับตัวนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับแต่ตัวนี้เป็นซอกเดิมนะครับ นะครับ นี่นิดนึงนะครับมีการทำไร้คานมานิดนึงตรงนี้เท่านั้นนะครับแต่ด้านล่างเดิมนะครับของเดิมหมดเลยนะครับเดิมๆนะนะครับแผ่นฝากระโปรงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนเป็นของอ่าไทเกอร์มานะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยนมานิดนึงนะครับนี่เห็นไหม นะครับเราต้องรีวิวให้ชัดเจนกับลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าจะได้สบายใจนะครับเห็นไหมครับก็คือลักษณะการมาโดนมานิดนึงนะครับนิดหน้านิดเดียวนะครับก็คือ แต่ข้างล่างเดิมเดิมหมดเลยนะครับซุ้มเสริมนะครับต่างๆนะครับก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าหน้าเครื่องดีนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับเดิมๆมันมาเลยนะครับอ่า นี่นะครับ อย่างนะครับนี่ครับห้องเครื่องห้องเครื่องนะครับสะอาดมากนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวปาสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะครับคันนี้ ตัวนี้สะดวกสบายนะครับเขาติดตั้งกุญแจเป็นรีโมทมาให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ นะครับ อ่าเป็นรีโมทนะครับมีรีโมทด้วยนะสะดวกสบายเลยนะครับคันนี้นะครับ เป็นไงครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับเสียงเครื่องยนต์ก็ดังนิ่มมากโอเคเลยระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ไอไม่ดันนะครับ นะครับเสียงเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับก็โอเคเลยนะครับเครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดีมากเลยนะครับ อ่านะครับพาไปชมช่วงล่างกันเลยดีกว่านะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะพาไปชมช่วงล่างคันนี้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมช่วงล่างนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับดูจบคลิปนะครับเดี๋ยวโทรหาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคานะครับให้ชมช่วงล่างเสร็จแล้วแจ้งราคาให้ลูกค้าเลยนะครับถ้าจะซื้อรถหนึ่งคันอย่า <coughs> อย่ายึดติดนะครับที่เรื่องราคาก่อนนะครับบางคนคอมเมนต์มาบอกว่าพูดมากอะไรต่างๆนะแต่ผมต้องชี้แจงให้ลูกค้ารายละเอียดทุกอย่างให้ครบก่อนแจ้งราคานะครับต้องดูวิธีการซื้อรถอย่าดูแค่ว่าเรื่องราคานะครับต้องดูให้ละเอียดก่อนที่จะซื้อรถนะครับว่ารถคันนั้นดีจริงไหมนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมช่วงล่างกันนะครับ นะครับสำหรับผมนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับมานะครับเราดูช่วงล่างกันนะครับคันนี้คันนี้ช่วงล่างนะครับลูกบงลูกหมากเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนคานหน้าเรียบร้อยนะครับคานหน้าใหม่ตัวนี้ข้างหน้าเดิมนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะครับลูกบงลูกหมากแน่นดีมากเลยนะครับดูนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะครับดูข้างล่างนะครับ แท่นกงแท่นเกียร์นะครับเห็นไหม ไม่มีซึมนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ ก็คือไม่มีแทบไม่มีสนิมไม่เห็นเลยนะครับดูนะครับลูกมงลูกหมากเปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยช่วงลงช่วงล่างดีมากนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับถือว่าสกิดหน้าด้านบนก็จริงแต่ทางล่างเดิมหมดนะครับเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับคันนี้ มาดูนะครับช่วงล่างนะครับคัดทรงคัดซีนะครับไม่มีผุนะครับเห็นไหม ไม่มีผุนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะครับต่างๆนะครับร่องรอยไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย ข้างหลังเป็นช่ององค์ช่องแอร์ทำมานะครับ เดิมนะครับคานหน้าเดิมแหนบเดิมนะครับแหนบสามตัวเดิมเลยนะครับเห็นไหมครับ Tiger ตัวนี้นะครับไม่มีสูตรครับ เห็นนะยางอะไรสวยๆเลยนะครับเห็นไหมยางอะไรยังของเดิมโรงงานเลยนะครับไม่มีผุเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ไม่ผุ แล้วฝั่งนี้ก็ไม่มีผุนะครับ นะครับท่านลูกค้าท่านใดนะครับ เห็นไหมครับ คัดทรงคัดซีสวยมากนะครับคันนี้คันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ทราบเลยนะครับคันนี้นะครับอ่า ตอนนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Tiger D โฟร์ ดี Common Rail นะครับ ปี ศูนย์สาม นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้าธรรมดานะครับ ลูกค้าไม่ติดบัตรไม่ติดอะไรนะครับ ดาวเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ งวดอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ติดบัตร อีออน บัตร First Choice หรือว่าบัตรเครดิตอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ติดคืนมอไซค์นะครับ ไม่สามารถออกรถที่ไหนได้ คันนี้ผมให้ดาวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์แสนห้านะครับ จัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ งวดอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ผมขายคันนี้ในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ต่อรองกันได้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ทำไมขายถึงขายราคาสูงจัง ลูกค้าอาจจะสงสัย ผมซื้อคันนี้มาแพง ผมก็ต้องขายแพงขึ้นมานะครับ ถ้าผมซื้อมาถูก ผมขายถูกนะครับ คันนี้ผมได้ราคามาสูงจริงๆนะครับ ถ้าขายแล้วขาดทุน ผมคงก็ไม่ทำ ก็คงจะไม่มาขายนะครับ แต่คันนี้เราก็เอากำไรนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถามว่าซื้อคันนี้มาแพงจริงไหม ผมซื้อมาแพงจริงนะครับ ซื้อแพงจริงๆ ซื้อมานะครับ เมื่อได้ซื้อมาราคาแพงแล้ว เราก็ให้โอกาสสำหรับลูกค้าที่ติด บี แอล ติดเครดิตนะครับ ก็สามารถอยากได้มีรถ ก็มาเอาคันนี้ได้เลยนะครับ ดาวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท งวดอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ลูกค้าจะดาว สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน ได้หมดนะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก สำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับโตโยต้าคันนี้นะครับ ดี โฟร์ ดี คอมมอนเรลสวยเลย พร้อมใช้งานไม่ต้องทำอะไรอีกเครื่องดีช่วงล่างสวยนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าย้ำเลยนะครับ ลูกค้าติด บี แอล นะครับ ติดเครดิตนะครับ ติดมอไซค์ติดบัตร อีออน ติดบัตรอะไรต่างๆนะครับ ออกรถได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องที่นี่นะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์มาเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากได้รถไว้ใช้งาน ไปหลายเต็นท์แล้วไม่เขาไม่ได้มีแต่บอกว่าออกได้ออกได้ออกไม่ได้จริงนะครับ แต่ที่นี่ออกได้จริงมาเลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ฝากไว้ด้วยนะครับ ดาวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาท หรือ สองหมื่นห้าพัน บาทก็ได้นะครับ จะจัดไฟแนนซ์แสนหกแสนห้าได้หมดนะครับ ราคานะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าติดบัตร อีออน นะครับ ติดบัตรเครดิตนะครับ ติด คืนมอไซค์ดาวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาท งวดอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ติดอะไร ดาวเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์แสนหก หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ ราคางวดเอ้ยงวดอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ราคาเงินสดคุยกันได้นะครับ ราคาเงินสดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งคัน Toyota Tiger D โฟร์ ดี คอมมอนเรล นะครับสำหรับคลิปนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ